สวัสดีครับผมสวัสดีกับพ่อแม่พี่น้องชาวสวนยางทุกท่านหรือประชาชนทั่วไปนะครับ คือ วันนี้เรามาดูวิธีการแยกน้ำออกจากยางพารานะครับ ซึ่งเมื่อเช้านี้ผมมาหยอดน้ำกรดไม่ทัน ก็เลยเกิดอาการอย่างที่เห็นเนี่ยครับก็คือ น้ำยางพาราของเราเต็มไปด้วยน้ำครับที่ผสมอยู่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์หรือมากกว่า แต่ ผมหาวิธีอะไรไม่ได้เลยก็เลยมาลองผิดลองถูกกับ กับถังสองใบเนี่ยครับลอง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 เก็บ เก็บน้ำกรดที่เรา เอ้ยเก็บน้ำยางที่เรา มีน้ำอยู่ อ่านี่ได้มาละ แล้วก็เรามาเทลงนี้ครับผมเทลงไปเลย เทจนกระทั่ง ได้ปริมาณที่เราต้องการนะครับ แล้วเราก็ นำน้ำกรดที่เราเตรียมที่จะหยอดนี่คือน้ำกรดนะครับ เตรียมที่จะหยอดใส่ไอ้ถ้วยยาง ที่กรีดไว้เมื่อคืนนี้ครับแต่เราจะไม่หยอดลงอย่างนั้นเราจะมา เทลงไปเลยครับเทผสมลงไปเลย ใน ปริมาณก็ตามสมควรนะครับผมก็เลยลองลองลองหมูลองลองทำครั้งแรกดูเหมือนกัน แต่ก็ผลที่คาดได้ ก็คือ ประทับใจมากครับ ก็ออกมาเป็นอย่างนี้ครับแต่ละถ้วยแต่ละถ้วย คือ แต่ละท่านถ้า ถ้าถ้าลองทำวิธีอื่น ถ้า work ยังไงก็แชร์กันบอกด้วยนะครับแต่ผมว่าวิธีนี้ผมลองดูมันได้ผล ก็เลยอยากให้พี่ๆน้องๆชาวสวนยาง ลองลองทำดูบ้างทิ้งไปก็ได้ครับแต่เสียดายผมเสียดายผมมีเงินเดือนผมเลยลองทำดูโอเคมันออกมาดูดี ก็ ฝากด้วยแล้วกันครับผมวิธีนี้ถึงแม้จะ บ้านๆหน่อยแต่ก็ พอได้ครับผม ขอบคุณครับ